สีพี่บีมขายอะไรนะ นั่นแหละ บีมกำลังคิดอยู่ว่าบีมจะขายอะไรดี เพราะว่า เพราะว่าเป็นสิ่งที่ยากมากอะ ทุกคนอยากให้บีมขายอะไรบ้างอะทุกคน ช่วยด้วย ขายมาร์ค ถ้าบีมขายมาร์คทุกคนจะซื้อเหรอ เอามาร์คไปขาย แปลกๆนะ บีมจะขายหมวกทุกคน บีมจะเอาหมวกบีมไปขายให้ทุกคน อยากซื้อรูปวาดฝีมือบีม พี่เต๋าจะซื้อรูปหนู หนูวาดใหม่ไหม ตู้ข้างหลังปล่อยไหม ไม่ได้ ตู้เก็บลูกบีมบีมไม่ปล่อยครับ ลูกๆบีมต้องอยู่บ้านอย่างปลอดภัย อยากได้หรอ มีหมวดพวกกระเป๋าไหมฮะ กระเป๋า ไม่มีฮะ กระเป๋า บีมเป็นคนที่ใช้กระเป๋าคุ้มมากอะบีมจะไม่ค่อยได้แบบ อันนั้นเท่าไหร่ทุกคนมีเอาหมาไปขายดีไหม เนี่ย ที่บีมต่อเองกับมืออะ มีใคร เอฟหมาบีมไหม มีสติกเกอร์ติดไว้เพราะว่ามันเปิดไม่ออก เอ้ยเพราะว่ามันปิดไม่สนิทบีมก็เลยเอาสติกเกอร์ ปิดไว้ อันนี้บีมนั่งต่อเองกับมือในไลฟ์ <laughs> ที่บีมงงมาตั้งนาน เอาหมาไปขาย นี่ไงหรือว่าบีมขายน้องคนนี้ด้วย บีมต่อเองเหมือนกัน <laughs> เฮ้ยมันเป็นสีชมพูบีมชอบอ่ะ เดี๋ยวเอาน้องไปขายไม่ลง ไฟยังเปิดได้ด้วยซ้ำ ลาบูบูไหม ตัวเนี้ยบีมเอาน้องไปเต้นบน stage บีมขายถูกๆสองเท่าล้อเล่น <laughs> มี story ใช่ทุกทุกชิ้นมี story นี่น้องคนนี้นะคะ น้องสุดไม่ขายมีเอามาโชว์เฉยๆน้องสุดที่รักเบอร์หกของบีม บีมเอาน้องไปโชว์บน stage มาด้วยละ บีมล็อกน้องสองชั้นอะแบบอยู่ในอันนี้ด้วยแล้วก็อยู่ในกล่องอีกรอบนึงเป็นไงดูแลดีเกิน คือซื้อมาไว้บ้านงงมากไม่ได้เอาน้องออกไปไหนเลย แผงไข่ไข่ <laughs> จะซื้อแผงไข่บีมเหรอ นี่วินจะวินจะเขียน story ไว้ในนั้นด้วย มิกกี้ข้างหลังไข่ไหม มิกกี้ตัวนี้หรอแฟนคลับให้มาขายไม่ได้ฮะ มิกกี้ตัวนั้นเหลือไว้ให้บีมเก็บดีกว่า <laughs> บีมไม่มีมิกกี้แล้ว เพราะแม่บีมเอาไปให้น้องไปให้ใครก็ไม่รู้บีมนั่งคิดทั้งวันเลยนะทุกคนว่าบีมอะ จะขายอะไรดี ทุกคนเอาพัดลมมินี่บีมไปไหม <laughs> บีมใช้ ล่าสุด วันไหนนี่แหละ แล้วบีมก็ลืมชาร์จแบต ต้องพร้อมกับหมาตัวหนึ่ง ที่บีมซื้อให้แฟนคลับ ทุกคน แต่ว่าแฟนคลับใช้หรือเปล่า ไม่เห็นใช้เลย ไม่บีมซื้อให้สิบท่านแรกอะ แต่บีมไม่เห็นมีใครเอามาใช้เลย เสียใจ ทุกคนมาซื้อของ บีมรับไปเลี้ยงเร็ว บีมดูแลดีทุกอัน นี่ น่าจะเป็นอันนี้ใบหนึ่ง เป็นหมวกน้องหมาที่บีมใส่ไปหนึ่งครั้งด้วย เห็นน้องหมาไหม เอ้ยน้องหมีก็ได้ อันนี้บีมซื้อมาที่บีมให้ดูอ่ะบีมยังไม่ได้ใส่เลย นี่ ป้ายยังไม่เอาออกเลยซ้ำ กล่องของเล่นข้างหลังไงพี่ ทุกคนจะซื้อกล่องของเล่นเหรอ กล่องเยอะมากเลยบีมเก็บบีมเก็บทุกอันเลยอะ กล่องสุ่มเลยข้างในอะไรไม่รู้ กล่องสุ่มข้างในอะไรไม่รู้ แบบ แบบซื้อแล้ว แล้วสุ่มว่าบีมจะใส่อะไรข้างในเงี้ยหรอ เราสามารถใส่หมวกสามอันได้นะทุกคน แต่แป๊บแป๊บ นอนแบบ นี่ สีชมพู แล้วบีมไปเอามาจริงเลยนะงงมาก เปิดตู้เลยเนี่ยเว้ยมันมองไม่เห็นอ่ะ วันนี้มันเป็นแก๊ป เป็นหมวกแก๊ปที่แบบ สีชมพู เปลี่ยนมูดเลยอ่ะ <laughs> พอใส่สีชมพูแล้วคือแบบ เปลี่ยนเลยงง อยู่ก็สดใส เนี่ยอันนี้ด้วยทุกคน หูแมวของบีม อุ้ยมี hairpiece ในนี้ด้วย เนี่ยเมื่อกี้ใครถามถึง hairpiece นะ บีมมาซุกไว้ตรงนี้ทำไม ซื้อ hairpiece ไปด้วยนะ hairpiece สีชมพู นี่อันนี้ อันนี้วันเกิดใครนี่แหละที่บีม ใส่บีมจะเอานี้ไปด้วย ทุกคนซื้อสิ่งนี้ น่ารักมาก แต่สีชมพูที่บีมสั่งทำอ่ะบีมไม่ขายนะบีมขอใส่ก่อน ตอนแรกกำลังลังเลอยู่ว่าบีมจะขายดีไหม อันนี้บีมสั่งทำเลยนะเนี่ย แต่นี้ไม่ได้สั่งทำนี่ซื้อมา <laughs> มีหน้ามาไหม มีเอาปะ บีมมีหน้ามาปลอมด้วยนะ น่ารักมาก นี่ ทุกคน เผื่ออยากใส่หมวกแล้วแบบมีความสวยเก๋ แล้วจริงจังเลยนะ hairpiece พิมเก็บ hairpiece ไว้ในหมวกทำไม ทุกคนงงมาก อันเนี้ย บีมใส่บ่อยสุด แต่ว่าบีมไม่ขาย เพราะว่าบีมใส่บ่อยไง ใช่ เฮ้ยสนุก ทุกคน มีใครอยากติด hairpiece ไหม เผื่อทุกคนจะสวยอะ แล้วบีมเล่นจริงจังเลยนะ คือแบบงงมากไหนๆมันก็อยู่ข้างๆแล้ว อยู่ก็แบบพี่ hairpiece เอามาทำไมเฮ้ยผมสวยมากเลยอะ เอ้ยเน็ตเน็ตแล้วลดราคาได้ไหมครับพี่ เดี๋ยววันนั้นจะมีโค้ดส่วนลดอยู่ หนึ่งหนึ่งวิแรกต้องรีบกดนะคะ ถ้าไม่รีบกด อาจจะไม่ได้ส่วนลดเพราะทุกคน กดกันเร็วมาก โค้ดอาจจะไม่เยอะหนึ่งวินาที เราจะกดให้ เอ้ย เราจะเปิดให้กด ตอนเข้าบูธ